หนาวๆแล้วคิดอยากข้าวจี่พอดี หนาวๆแล้วคิดอยากข้าวจี่พอดี ข้าวจี่ไว้ก่อนกินตำแตงก่อน ข้าวจี่พร้อม ข้าวจี่ไว้ก่อนกินตำแตงก่อน หน่วยกับเผ็ด แสดงว่าพริกเพิ่นเผ็ดได้เนี่ยเนาะ มันนี่รัดบ่กิน อืมมีหยังออกแล้วมัน กำนี่ละจ้ากินก่อน จนว่าเบิดพุ่นละเยอะ เป็นอยากจังซี่เว้ย คิดอยาก ไม่ได้กินโดนแล้วเด้ อืมมีหยังออกแล้วมัน กำนี่ละจ้ากินก่อน จนว่าเบิดพุ่นละ อืม ใส่พริกสอง ผักอยู่สิ ซื้อเพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้ดอก ได้โอกาสร้านบ่อยู่เลย ใส่ส้อมมันยังบ่แล้ว ได้โอกาสร้านบ่อยู่เลยจัดเต็มเลย จัดเต็มเลย หน่วยกับเผ็ด แสดงว่าพริกเพิ่นเผ็ดได้เนี่ยเนาะ มันนี่รัดบ่กิน แม่ค้าว่าตำแตงปอกเปลือกบ่บ่เละ ผักอยู่สิ ซื้อเพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้ดอก มันจะได้ใส่มือตัวนี้ อืมมีหยังออกแล้วมัน กำนี่ละจ้ากินก่อน จนว่าเบิดพุ่นละ ผักชีไว้ก่อนกินตำแตงก่อน จัดเต็มเลย อืม ใส่พริกสองเยอะ ไม่ค่ะว่าตำแตงปอกเปลือกบ่บ่เละ ผู้ใดว่าตำแตงปอกเปลือกมันบ่แซ่บ น้ำหลายๆซะนะ ผู้ใดว่าตำแตงปอกเปลือกมันบ่แซ่บ น้ำหลายๆซะนะเยอะ ผักชีไว้ก่อนกินตำแตงก่อน หลานบ่อยู่เลยจัดเต็มจักบาทเพิ่นอยากกินมาโดนแล้ว ปลาแดกแม่ค้านัวนัว อืมแซ่บ เป็นอยากจั่งซี้เว้ย คิดอยาก บ่ได้กินโดนแล้วเดะ อืม ใส่พริกสอง อืม ใส่พริกสอง ได้โอกาสหลานบ่อยู่เลยจัดเต็มเลย ปลาแดกแม่ค้านัวนัว อืมแซ่บ ผักอยู่สิ ซื้อเพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้ดอก หน่วยกับเผ็ด อืมแสดงว่าพริกเพิ่นเผ็ดเด้นี่เนาะ มันนี่รัดบ่กิน ปลาแดกแม่ค้านัวนัว อืมแซ่บ หนาวๆแล้วคิดอยากข้าวจี่พอดีจัดเต็มเลย ข้าวจี่ไว้ก่อนกินตำแตงก่อน มันจะได้ใส่มือตัวนี้ แม่ค้าว่าตำแตงปอกเปลือกบ่บ่แล้ว ใส่ส้อมมันยังบ่แล้ว ขนมเส้นกับตำแตงได้ไหม อืม ใส่พริกสอง เป็นอยากจั่งซี้เว้ย คิดอยาก บ่ได้กินโดนแล้วเดะ เยอะ หน่วยกับเผ็ด อืมแสดงว่าพริกเพิ่นเผ็ดเด้นี่เนาะ มันนี่รัดบ่กิน ได้โอกาสหลานบ่อยู่เลย มา ผักอยู่สิ ซื้อเพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้ดอก เผ็ดนะ โต๊ะบ่มีเลยใส่ หม้อน้ำโอ้อัน ขวดน้ำตั้ง อืม ใส่พริกสอง มันจะได้ใส่มือตัวนี้ มันจะได้ใส่มือตัวนี้ เยอะ ปลาแดกแม่ค้านัวนัว อืมแซ่บ ขนมเส้นกับตำแตงได้ไหม หลานมาอยู่ได้จัดเต็มจักบาทเพิ่นอยากกินมาโดนแล้ว มา เจอแม่ค้าอยู่ตลาด ขายข้าวจี่ หนาวๆเลยคิดอยากข้าวจี่พอดี